หมดเวลาแล้วกับการทานคอลลาเจนจากแหล่งเดียวที่แก้ปัญหาข้อเข่าได้ไม่ตรงจุด พบกับการผนึกกำลังคอลลาเจนจาก ห้า แหล่งธรรมชาติ สู่ ห้า พลังแห่งการฟื้นฟูสุขภาพข้อเข่าอย่างสมบูรณ์ สร้าง เสริม เพิ่ม เติม ลดด้วย เอส โอ เอ็ม Multiplus Collagen
เป๊กเป็นคนใช้ข้อเข่าอะมากกว่าคนปกติประมาณ สอง เท่าถึง สาม เท่า จนวันหนึ่งก้าวขึ้นบันไดที่บ้าน แล้วได้ยินเสียงหัวเข่าดังกรึดมันเป็นอาการปวดที่เรียกได้ว่าปวดจนน้ำตาไหล เป๊กดูแลตัวเองด้วย เอส โอ เอ็ม Multiplus Collagen คอลลาเจนที่ดูแลได้ครบจบทุกปัญหาในกระปุกเดียวค่ะ
เอส โอ เอ็ม Multiplus Collagen ผสานพลังคอลลาเจนจาก ห้า แหล่ง คอลลาเจนจากจมูกปลาแซลมอนประเทศญี่ปุ่น คอลลาเจนจากปลาทิลาเพียประเทศญี่ปุ่น คอลลาเจนจากหอยเป๋าฮื้อประเทศออสเตรเลีย คอลลาเจนจากปลาอลาสก้าประเทศสหรัฐอเมริกา และคอลลาเจนจากกระดูกอ่อนไก่ ยู ซี ทู ประเทศสหรัฐอเมริกา คุ้มค่าด้วยปริมาณคอลลาเจนที่มากถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น มิลลิกรัม หนึ่งกระปุกทานได้ถึง สิบห้า วัน
เริ่มมีอาการเจ็บก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กอย่างเงี้ยค่ะ เวลาขึ้นบันไดก็จะเริ่มรู้สึกว่าตัวเองล้า รู้จัก Multiplus Collagen ได้จากเพื่อนสนิทนะคะ เขาเคยทาน หลังจากทานรู้สึกว่าคุณภาพชีวิตเราดีขึ้น แล้วเราสามารถที่จะไปเที่ยวกับเพื่อนการเดินขึ้นบันไดเราก็สามารถที่จะเดินโดยที่ขึ้นไปได้โดยที่ไม่ต้องพัก
เสริมคอลลาเจนทุกวันด้วย เอส โอ เอ็ม Multiplus Collagen คอลลาเจนที่เป๊กเลือกได้ทั้งสุขภาพได้ทั้งผิวค่ะ